สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นภารกิจนะคะ นำส่งเด็กลาววัย 7 เดือนนะคะ จากโรงพยาบาลหนองคายนะคะ ให้ถึงโรงพยาบาลจุฬาภายในระยะเวลาที่กำหนดให้เร็วที่สุดนะคะพี่น้อง ที่นี่ภาคส่วนของประเทศไทยนะคะ ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือกันสุดยอดอีหลีพี่น้อง ต้องขอกราบหัวใจคนไทยนะคะ ทุกชีวิตมีค่าจริงๆนะคะ เบิ่งนะคะ ตั้งแต่หน่วยงานของรัฐนะคะ ถึงภาคเอกชน ถึงประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ช่วยนะคะ ที่ช่วยแชร์เส้นทางนะคะ แล้วก็ช่วยให้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กลาวจนถึงโรงพยาบาลไวกว่ากำหนดนะคะพี่น้อง เฮามาเบิ่งภาพเหตุการณ์กันเนาะ ที่มื้อวานที่พวกเฮาทุกคนนะคะ พากันลุ้นเอาใจซอยนะคะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาว พากันลุ้นเอาใจซอยนะคะ เด็กน้อยลาวคนนี้ให้ปลอดภัย
ชิดขวาได้ชิดนะครับ ชิดขวาได้ชิดนะครับ ซ้ายขวาได้ซ้ายขวานะครับ ขอบคุณมากครับ ชะลอได้ชะลอนะครับ ชิดซ้ายเลยนะครับ ชะลอได้ชะลอนะพี่ ชะลอได้ชะลอนะครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายเลยนะครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายให้หน่อยนะครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายเลยพี่ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ชิดซ้ายให้หน่อยนะครับพี่ ขยับซ้ายให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยขยับซ้ายให้หน่อยนะครับ ข้างหน้าครับ ขยับซ้ายให้หน่อยนะครับ ขอทางให้ฉุกเฉินหน่อยนะครับ ช่วยขยับซ้ายให้หน่อยนะครับ ช่วยขยับซ้ายให้หน่อยนะครับ ข้างหน้าครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชิดซ้ายให้หน่อยนะครับ ชิดซ้ายได้นะครับ ชิดซ้ายไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่เอ็มครับ ขยับซ้ายให้หน่อยครับ พี่เอ็ม ขยับซ้ายครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ชิดซ้ายได้ ชิดซ้ายเลยนะครับ ชิดซ้ายได้ ชิดซ้ายให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขยับซ้ายได้ขยับนะครับ ขยับซ้ายได้ขยับนะครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชะลอนะครับ ชะลอ ชิดซ้ายนะครับ ชะลอ ชิดซ้ายเลยนะครับ ชิดซ้ายหน่อยพี่ ชิดซ้ายหน่อยนะครับ ชะลอนะครับพี่ ข้างหน้าชะลอหน่อยพี่ ชะลอหน่อยครับ ช่วยชะลอแล้วชิดซ้ายหน่อยนะพี่ ชะลอแล้วชิดซ้ายให้หน่อยนะครับ ชะลอแล้วชิดซ้ายหน่อยพี่ ชิดซ้ายเลย ข้างหน้าชิดซ้ายชิดขวาให้หน่อยนะครับ ข้างหน้าครับ ชิดซ้ายชิดขวาให้หน่อยนะครับ ขยับซ้ายได้ไหมพี่ ขยับซ้ายได้ไหม พี่ครับ ขยับซ้ายหน่อย ขยับซ้ายไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขยับซ้ายขยับขวาให้หน่อยนะครับ ช่วยขยับซ้ายขยับขวาให้หน่อยนะครับ ช่วยขยับให้หน่อยนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาได้ขยับไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ รถเมล์ชิดขวาไปเลย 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 โตโยต้าอย่าเพิ่งนะครับ ชะลอก่อนพี่ ชะลอก่อนนะ ช้าๆ นะพี่ ช้าๆ นะ ชิดขวาได้ชิดขวาไปก่อนนะครับ ชิดขวาได้ชิดขวาไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาซ้ายนะฮะ